มาด่านนี้มีระเบิดอยู่สองลูกนะคะ เราจะต้องหลบระเบิดให้ได้เลยนี่ เก็บกระเป๋าใบสีแดงนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีหญิงสาวอยู่ข้างหน้า เป็นอะไรไม่รู้ ตอนนี้ฉันหัวแตกนี่ พันหัวให้เลย พันเป็นมัมมี่ โอ้ดูเหมือนว่าข้างหน้าจะมีผีซอมบี้แล้วก็ผีอะไรก็ไม่รู้นะคะเยอะแยะไปหมดเลย เราจะต้องหลบให้ได้ โอเค ข้างหน้ามีบ้านอยู่นะคะ แล้วก็มีกุญแจดอกหนึ่ง เรามาไขบ้านกันนี่ เข้าไปในบ้านก่อนแอบผี โอ้สุด็อกนี่ โอ้โห หน้าตาไม่เป็นมิตรเลยนะฮะ เราจะต้องหลบพวกมัน ถ้าไม่งั้นเราโดนมันกัดขาเละแน่ โอเค ขุดอะไรวะเนี่ย ขุดหากระดูกใช่ไหมด่านต่อมาอะไรเนี่ย กระป๋องไฟฟ้ากินแล้วฮึกเหิมอย่างนั้นหรอ น่าจะใช่นะคะ โอ้ มีผู้สาวถ่ายรูปนี่ โชว์กล้ามไปหนึ่งที ไหนกล้ามมึงว่าไม่เห็นมีสักอัน อะไรอะเนี่ย ที่ยกน้ำหนักหรือเปล่า มันอันนี้น่าจะเป็นรั้วบ้านนะคะ อ๋อเดี๋ยวก่อน มันเป็นรางรถไฟนะคะ นี่เราจะมาซ่อมรางรถไฟกัน มา เราจะมาซ่อมนะคะ รถไฟจะได้ขี่ไปได้สะดวกสบาย สไตล์แฟชั่น มีแก้วไวน์อยู่นะคะ งวดนี้เราจะเมาเพื่อลืมเธอนะคะ เพราะว่างวดนี้อกหัก โอ้สาวชุดแดงนี่ ชนแก้วกันหน่อยนะจ๊ะน้องสาว โอ้อะไรเนี่ย มีพี่คนหนึ่งนะคะกำลังตามหาอะไรอยู่ น่าจะเป็นโจรหรือเปล่าเนี่ย อันนี้บัตรกดเงินแน่นอนเลย โอเค หลบพวกเขาก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะขโมยตังเรา ขโมยตังไปนี่คือจบเลยนะคะเนี่ย เฮ้ยนี่ไง สงสัยเจ๊คนนี้จะทำบัตรกดตังหายนะคะนี่เลย เอาบัตรเราไปกดเปล่าหรอกเราขโมยบัตรเข้ามา ด้านต่อมาอะไรวะเนี่ย ข้างหน้ามีนวมต่อยอยู่นะ โอเค เก็บไปเชิบอ่ะ เรียบร้อย นี่อะไรอ่ะ นวมเหรอ แล้วก็นี่น่าจะเป็นที่ป้องกันหน้านะคะ เรามาสู้กับโจรห้าร้อยหน่อยนี้ ต่อยไปเลย อย่ามาแหย่มกับพี่นะไอ้น้องเอามาเรามาลุยกันต่อเลยนะ นี่ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ มีไอติมหรือเปล่า มันคือไอติมเปล่าวะนี่ ช่วงนี้ อากาศร้อนกินไอติมกันสักหน่อย เฮ้ยไม่ใช่ มันน่าจะไม่ใช่ไอติมนะคะ นั่นคืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้คืออะไร โรงละครสัตว์หรือเปล่านี่ โอ้แมลงสาบแมลงสาบ ฉันไม่ชอบแมลงสาบเลยนะ อะไรดีสีเขียวเปลิบอ้าวได้ไหมเนี่ย เอาไปไม่ได้ ต้องหยิบสีม่วงนะฮะ เราจะต้องเดินไปตรงสีม่วงให้ได้เลย นี่เลยปึ๊บเด้งเชิบอ๋อ กับดักหายไปนะฮะ นี่เลยน่าจะทำแซนด์วิชกินหรือเปล่า ใช่ด้วย มาอบไมโครเวฟแบบอ๋อทำพิซซ่า พิซซ่าคอมพานีนะฮะ โห น่ากินสุดๆ โอ้ตำรวจเนี่ย ดูเหมือนว่าเขากำลังหงุดหงิดอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่าบอกนะว่าเราเล่นบทเป็นผู้ร้ายนะ โอ้ my god ฉันไม่อยากจะเป็นผู้ร้ายเลย เราจะต้องหลบไอ้นี่หรือเปล่านี่ หลบกุญแจมือนะคะ ถ้าไม่งั้นเราโดนจับแน่นอน ซึ่งเราเป็นโจรห้าร้อยเราจะมาโดนจับแบบนี้ไม่ได้นี่ขโมยเพชรไปให้น้องแหวน น้องน้องแหวนเหรอวะโอ้ปลาปิรันย่าเนี่ยมันงับตูดขาดเลยนะคะ เราจะไปโดนมันเด็ดขาดเลยนี่ อันนี้ก็เป็นเสื้อร่มชูชีพนะฮะ นี่เลยไม้พาย เราจะเก็บไม้พายไปเพื่อพายไปหาขุมทรัพย์ โอ้โห ดูดิ ทองเต็มคันเรือเลยนะคะอื้อหือเกือบพูดว่าเต็มคันรถ ด่านต่อมาอะไรเนี่ยโอ้โห มีทรายด้วยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนน่าจะเป็นห่วงหรือเปล่าเฮ้ยหอยเม่นอย่าไปเหยียบเด็ดขาดทำอย่างนั้นตีนเป็นรูแน่นอนเอ้าช่วยด้วยค่ะตอนนี้หนูโดนปลาฉลามกินนี่ฉันมาช่วยแล้วโอ้โหเราต่างหากที่จะโดนปลาฉลามกิน นั่นต่อมาอะไรโอ้โหแมงมุมแมงมุมขยุ่มรังคาตกลงมาหมากกระทุงก้นเฟิบหลบให้ได้นะฮะนี่เลยคืออะไรวะน่ะอัญมณีนะฮะนี่เลยเก็บไปอ๋อมันจะเป็นแบบว่า อะไรย่าเขาเรียกว่าอะไรใส่เข้าไปนะคะนี่เลยเข้าไปโอ้สมบัติเต็มเลยต่อมาอะไรมีไฟนะคะไฟรอบล้อมเต็มไปหมดเลยนี่เก็บชึบโอเคน่าจะเป็นชุดสำหรับอ๋อ วันนี้เราจะมาขโมยน้ำผึ้งนะคะโอ้โห ดูดิลังใหญ่มากเลยนะเนี่ยโอ้รอบนี้ไฟแรงฝ่าเมื่อกี้อีกนะคะโอ้โห อันนี้มีตังค์ด้วยว่ะโอ้มาเราทำได้ทุกอย่างนะคะเพื่อตังค์เราจะสู้ทุกอย่างเพื่อเงินเพื่อทองอู้แต่ก่อนไฟฟ้าแสนโวลต์นี่น่ากลัวจริงๆโอเคมาตอนนี้เรามีตังค์เติมน้ำมันแล้วเก้าสิบห้าเต็มถังครับไอ้น้องด่านนี้ด่านโอ้มีน้ำแข็งนี่ห้ามโดนแน่นอนถ้าไม่งั้นเราจะแบบว่าตุยแน่นะจ๊ะเก็บอมยิ้มไปนะคะนี่อะไรอ่ะน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคืออะไรวะอ๋อน่าจะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไร อ่าแฝนตามต้นไม้นะคะนี่เลยเปิ๊บสวยงามโอเคนี่อะไรอ่ะสเปรย์สเปรย์ฆ่าอะไรสักอย่างหนึ่งฆ่าแมลงหรือเปล่านะคะไม่รู้จะเอ้ยเดี๋ยวก่อนลืมเก็บว่าเก็บได้อยู่เก็บได้อยู่นะคะนึกว่าเก็บไม่ได้อ๋อสเปรย์ฉีดแมลงสาบนี่น้องสาวพี่มาช่วยแล้วขอบคุณนะคะแก่นต่อมานะคะนี่เลยนี่คือบันไดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเก็บไปช็อปนี่เก็บไปแล้วอืมน่าจะเอาไปต่อแต่อ๋อเราจะมาช่วยน้องเหมียวกันนะคะโอเคเจ้าน้องเหมียวไม่ต้องกลัวแล้วจ้าเลยมาฉันจะต่อบันไดช่วยเธอนี่ปลอดภัยแล้วอะไรเนี่ยข้างหน้ามีฝนฟ้าคะนองนะจ๊ะโอเคมาเก็บเสื้อผ้าไปโอ้เกือบโดนแล้วไหมล่ะโอ้โหเกือบแล้วโอเคเก็บเสื้อผ้านะคะเพราะว่าฝนตกเดี๋ยวเสื้อผ้าจะเปียกได้มาเรามาปั่นแห้งนี่แค่นี้ก็ไม่เปียกแล้วนะจ๊ะอันนี้อะไรอ่ะน่าจะเป็นการซ่อมรั้วบ้านหรือเปล่านะฮะน่าจะใช่นะคะโอเคมาเราจะมาซ่อมรั้วบ้านกันโอ้เดี๋ยวก่อนตกเฉยเราจะมาซ่อมรั้วบ้านกันเออเราจะมาซ่อมรั้วบ้านกันเราจะไม่เดินตกโง่แบบเมื่อกี้อีกแล้วนะคะเราจะไม่โง่อีกแล้วนี่เลยมาซ่อมหลบชึบอ่าไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้องอ๋อเราจะมาซ่อมบ้านหมากันนะคะเพื่อซูด็อกความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันนี้อะไรหูแมลงเต่าทองนี่หายากสุดๆไปเลยอ้าวเก็บไม่ได้ <laughs> นี่รอบนี้หลบได้แล้วนะจ๊ะไอ้น้องบอกเลยว่าไม่ได้กินพี่หรอกนี่เราจะเก็บปุ๋ยนะคะไปใส่ต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่งอกเงยและงอกงามนะจ๊ะนี่โรยไปเลยลูกอันนี้โอ้โหไฟฟ้าแรงสูงเรามาเก็บเหรียญตัว ดับเบิลยู กันนะคะไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้น่าจะเป็นเงินหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะโอ้โห โอเคมาอ้อมบันไดไปเลยอ๋อเราจะเอาเหรียญมาหยอดนะคะเพื่อคีบตุ๊กตานี่เราจะเอาตุ๊กตาไปอ่าบริจาคนะคะโอ้ต้นไม้กินคนนี่เราจะต้องเก็บเห็ดนะคะนี่เลยเก็บไปเฟิบอืมเราห้ามโดนต้นไม้กินคนเด็ดขาดถ้าไม่งั้นเราจะโดนกินทั้งเป็นทั้งตัวนะจ๊ะบอกเลยว่าทรมานมากๆเลยนะคะเนี่ยโอ้โหสวดมนต์สิบจบก็ช่วยไม่ได้โอเคเรามาทำต้มแกงเห็ดกันดีกว่าหอมคุ้งทั่วป่าทั่วเขานี่อะไรโอ้โหกับดักนะคะระระวังจะเดินเหยียบเข้าไปเด็ดขาดอะไรเนี่ยกระป๋องกระป๋องมาทำอะไรกระป๋องมาทำอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะโอ้โหโคตรอันนี้โดนดูดแน่นอนโอเค วันนี้เราจะมารีดนมวัวงั้นหรอโอเคมาเรามารีดนมวัวกันนะคะนี่สุขความสบายใจรีดนมวัวขายด่านนี้อะไรสเก็ตนะคะโอ้โหมาเลยมาชอบเล่นอยู่แล้วสเก็ตน้ำแข็งอะไรแบบนี้สนุกแน่นอนเก็บมาเลยนะจ๊ะนี่เฟิร์บโอเคข้างหน้ามีอยู่อีกสองอันนะคะเราต้องเก็บให้ครบเพราะว่าเป็นของผู้หญิงหนึ่งคู่ของเราหนึ่งคู่นี่เราจะเล่นสเก็ตไปด้วยกันนะจ๊ะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อน่าจะเป็นข้อสอบหรือเปล่านะคะโอ้โหคุณครูใหญ่มองมองหน้าทะมึงคึงเลยนะคะโอ้โหอาจารย์อาจารย์ใหญ่นี่ฟึบนี่หลบได้นะจ๊ะนี่เอาหนังสือข้อสอบไปเสิร์ฟไอ้ไปสอบก่อนไอ้ไปไปส่งดิไอ้บ้าอ๋อรอบนี้อะไรอ่ะหลอดเลือดหัวใจเราจะต้องเอาเลือดไปบริจาคให้ใครหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเป็นการทำบุญครั้งใหญ่เฮ้ยข้างหน้ามันมีปลาอะไรวะเนี่ยโอ้ my god นางเงือกนี่สวัสดีจ้าคุณคือนางเงือกใช่ไหมโอ้โหกินกินปุ๊บกลายเป็นคนขึ้นมาทันทีโอ้มีพายุหมุนด้วยนะคะอะไรนะชิชูเก็บไปเลยนะจ๊ะโอ้ข้างหน้ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะโดนมอมมี่ซวบนะคะเราจะต้องไปช่วยเธอสักหน่อยเฮ้ยไอ้มอมมี่มึงจะมาซวบแฟนกูได้ยังไงฮะโอ้อมยิ้มนี่วันฮาโลวีนแล้วเหรอนี่เพิ่งรู้โอเคมาเก็บอมยิ้มไปนะคะโอ้ตรงนี้ต้องหลบให้ได้นะโอเคโอ้ชิบหายหลบไม่ได้ว่ะรอบนี้เอาใหม่นะคะแก้ตัวใหม่นะจ๊ะนี่เลยวันพระไม่ได้มีวันเดียวนะคะนี่เลยฟึบโอเคหลบได้เชียบนี่เป็นไงล่ะไม่ธรรมดานะจ๊ะธรรมดาที่ไหนแล้วโอเคเก็บอมยิ้มไปข้างหน้าดูเหมือนว่าเด็กคนนี้โอ้โหไม่มีลูกอมกินอย่างนั้นหรอนี่เลยพี่ให้นะจ๊ะน้องนี่เก็บท่อนไม้นะคะเราอยู่ในกลางป่าที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะเนี่ยโอ้มันกำลังจะมืดแล้วสินะเราจะมาผิงไฟกันหรือเปล่าน่าจะใช่นะคะนี่เลยแก๊สกระป๋องนี่อ่าข้างหน้ามีเต็นท์อยู่นะคะเราจะไปนอนที่เต็นท์หลังนี้กันแล้วก็ผิงไฟอย่างสบายใจเฉิบนะจ๊ะนี่ด่านต่อมาลายไม้แขวนเสื้อคือเราจะต้องไปตากผ้าหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหเรานี่ทำทุกอย่างเลยจริงๆนะขยันสุดๆไปเลยนะคะไม่ธรรมดาเลยนี่มาเก็บเฟิร์บโอเคมากระโดดเลยจ้ะเชิบนี่โอ้จริงด้วยเราจะต้องมาตากผ้างั้นเหรอโอ้โหกางเกงในกางเกงในใครว่าของเราเองอันนี้ปลากระป๋องตามถามแม่ครัวเฮ้ยกระดูกอันนั้นต้องเก็บปะไม่ต้องเก็บใช่ไหมโอเคเราจะต้องเรียงนะคะเพราะว่ามนุษย์อย่างเราไม่กินกระดูกนะคะกระดูกมันเป็นของซูด็อกเท่านั้นโอเคมีฝาท่ออยู่ระวังอ๋อนี่ไงเอาปลากระป๋องมาให้แมวกินนะคะเราไม่ได้กินอดไปเลย อันนี้อะไรเนี่ยมีลูกโป่งอยู่ใช่ไหมเราห้ามเก็บใช่ปะเราต้องกินไวน์เท่านั้นนะจ๊ะเลิศหรูอย่างเราต้องกินไวน์เท่านั้นอ้าวชิบหายเอาใหม่เลยนะคะเราจะไม่กระโดดนะจ๊ะ โอเคปึ๊บโอเคมาเอ๊บอ่ารู้เรื่องมันหลอกให้เรากระโดดนะคะเราก็นึกว่ากระโดดโอเคฟึบมาโอเคตอนนี้เราได้ไวน์กี่แก้วแล้วมาแก้วสุดท้ายโอ้โหเอามาเสิร์ฟให้กับโมเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่เองยินดีด้วยนะจ๊ะ อันนี้อะไรปลาปิรันย่าแน่นอนเราจะต้องเลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่แล้วนะคะเพราะว่าปลาคาร์ฟเป็นปลาสิริมงคลนะจ๊ะใครจะบ้าจะไปเลี้ยงปลาปิรันย่าให้มันกินเล่นนะฮะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาให้อาหารไปอาหารมามันกัดมือขาดทำไงแล้วโถนี่เลยเรามีตู้ปลาที่สุดสวยนี่